เก้าเราจะเล่าให้10ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้10ช่วงบอกหมด
บอกหมดช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่ Love ฟีโน่ เจเล่บิวตี้ beauty ทุกที่ beauty ทุกเวลา
เอาละครับกลับเข้ามาสู่บอก9แล้ว10นะครับเราจะพูดคุยกันต่อนะฮะผมสงสัยอยู่นิดนึงนะฮะเมื่อกี้นี้ที่บอกว่าเขาลุกขึ้นยืนแล้วทำมือแบบนี้เขาทำเพื่ออะไรฮะ
ผมว่าน่าเป็นสัญญาณว่าเขาจะกระโดดแล้วนะ
จะกระโดด
เนี่ยทำมืออย่างเงี้ยแบบฟึบอย่างเงี้ยผมคิดว่าเฮ้ยเขายืนมาเพื่ออะไรแล้วก็
เป็นไปได้ไหมครับที่เขาจะบอกว่าให้คนที่อยู่ข้างล่างเนี่ย
ก่อนหน้านั้นเขาให้ไต่เคลียร์
อ๋อเขาบอกคุณก่อน
เขาให้ไต่บอกให้ที่บอกว่าให้หลบไปอะค่ะพี่จำได้ให้หลบไปอยู่ด้านหลัง
แต่ผมดูจากที่เขาโดดจากคนเนี่ยมันห่างกันโอ้โหหลายประมาณ
ค่ะ
อืม
เยอะมากซึ่งจะกระโดดยังไงไม่มีทางจะมาถึงคนได้แต่ละสัญญาณนี่ผมว่าน่าจะ
อืม
อาจ
แบบเหมือนกับให้สัญญาว่าเฮ้ยจะ
จะไปแล้วนะ
กระโดดเลยนะแล้วยกสุดท้ายที่เห็นก็คือยกมือ
ค่ะ
ยกมือไหว้พนมอย่างนี้
พนมไหว้พนมอย่างนี้แล้วก็กระโดดพุ่งลงมา
พอหลังจากต่ายพูดเสร็จพี่โทรเขารับสาย
อ่าฮะ
คุณเป็นคนสุดท้ายพี่ตู่ถึงเล่เป็นคนสุดท้ายที่คุยกับเขา
คนสุดท้ายอยู่ใกล้ๆกันนะต่าย
โทรสวนขึ้นไป
พอพี่โทรสวนบอกผู้กองดับไฟหมดนะรถนะ พ่อผมไปแล้วร้องกันใหญ่ตอนนั้นนะสุดท้ายบอกไปแล้วนะ
อ๋อ ฝากเรื่องพ่อด้วย
เรื่องพ่อเพราะตอนนั้นพี่บอกพี่เอาชีวิตมันทำพันจะต้องช่วยได้
สรุปแล้วคือเขาฝากเรื่องคุณพ่อเอาไว้
ครับก็เราอยู่ใกล้กันหมด
พอพี่รับปากว่าจะช่วยเขาก็หมดห่วง
เขาบอกห้ามหมดห่วงดับไฟด้วยผมไปแล้วนะแล้วท็อปก็ร้อง
เหมือนแล้วเขาหมดห่วงแล้วก็ไปแล้วนะปิดโทรศัพท์
ไปแล้วนะขอเลย
พุ่งเลยแล้วมาทางนี้ก็ร้องเลย
ครับตอนนี้ร้องก็ท็อปก็เข้าไปปั๊ม
อืม
สรุปที่เขาคุยโทรศัพท์ครั้งสุดท้ายเขาฝากเรื่องอะไรไว้บ้างฮะ
ฝากเรื่องพ่อให้ได้รับความเป็นธรรมเกี่ยวกับรถคันหน้าพ่อเขาขับแล้วรถคันหลังมาชนเนี่ย
เออ
อืม
แล้วลากศพพ่อเขาไปเนี่ย10แล้วทำไมพ่อผมต้องเป็นจำเลยด้วย
อ่า
พ่อ
อืม
ประกันก็ไม่ได้
โดนก็ประกันก็ไม่ได้ประกันอ้างว่าถ้าจำเลยประมาท
ประมาท
ประมาท
ไม่ได้
ประมาทร่วมกัน
ร่วมกัน
ประมาทร่วมกัน
แล้วเขาก็ไปขับรถชนโดยแท็กซี่พี่สาวก็ซื้อให้นะเขา
ค่ะ
อ่า
เครียดมาก
แล้วคิดว่าผู้กองจะตามเรื่องนี้ต่อยังไงฮะ
ก็ต้องไปขอร้องความเป็นธรรมต้องศาลต่อไม่งั้น
ต้องต่อแน่นอน
ต้องต่อไม่ต่อพี่เป็นตาบาปเดียว
อ๋อพี่ไปรับปากเขาไว้แล้ว
เพราะรับปากไว้แล้ว
รับปากแล้วเนี่ยมันต้องทำเพราะอยากให้สังคมได้รับความเป็นธรรม
ผมถามอันนี้ผมถามแบบผมขออนุญาตถามอาจจะถามแบบโง่ๆ
ครับ
อืม
ผมอยากทราบว่าสมมติถ้าเกิดว่าณเวลานั้นเนี่ยคิดไหมฮะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รับปากเขาว่าเราจะจัดการเรื่องให้ เขาจะไม่โดด
เขาตั้งใจมาตายอยู่แล้ว
เป็นไปได้ไหมพี่ว่าแบบเขายัง
ถามท็อปก็คุยนาน
ไม่ได้เคลียร์เนี่ยเขาอาจจะยังไม่โดดอ่ะ
ไม่นะผมว่าผมรู้เลยว่าเขาตั้งใจที่จะมาโดดเลยแหละ
ท็อปกับน้องต่ายเนี่ยเขาคุยนาน
อืม
อืม
ผมรู้แล้วตอนที่ว่าแต่ตอนที่ผมเคยตอนเริ่มแรกผมบอกเฮ้ยเขามาเรียกความสนใจ
ตั้งนะ
อืม
อ่า
ไม่โดดหรอกเดี๋ยวก็ลงมาเดี๋ยวก็ลงมาแต่ตอนหลังเฮ้ย
อืม
ถ้าลงมาเนี่ยมัน
ไม่ใช่แล้ว
4-5 ชั่วโมงมันต้องลงมาแล้วนี่หว่า
อืม
อืม
แต่นี่เริ่มแบบเขาเริ่มเครียดแล้ว
มันเหนื่อย
เรื่องรถกระชงกระเช้าอีกมากมายเขาคงคิดนู่นคิดนี่เอ้ยตายดีกว่า
อืม
เขาบอกให้เป็นคดีประวัติศาสตร์
ใช่ใช่ค่ะเขาพูดประโยคนี้ค่ะ
เขา
เขาบอกขอ
เลยเหรอ
เขาบอกเลยว่าขอให้เป็น
เป็นคดีประวัติศาสตร์
อ๋อหมายถึงว่าใจเขาเนี่ยขอให้เป็นคดีประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์
ใช่ครับว่าเขามาเรียกร้องให้พ่อเขาความยุติธรรมว่าเมืองไทยมีความยุติธรรมอยู่ไหม
ค่ะ
แล้วเขาจะตายด้วย
โดยเอาชีวิตตัวเองเป็นเดิมพัน
ใช่
เดินที่ตัวเองไป
นะ
เออ
แล้วก็ฝากฝังให้พี่
เดิมพัน
ฝากพี่ตู่เขาฝากอะไรให้สารต่อบ้างตอนนี้ที่คุณจะทำ
สานต่อ สานต่อ ก็เรื่องพ่อเขาเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมพ่อเขาถูกรถชนตายเนี่ยพ่อต้องตกเป็นจำเลยด้วยเหรอ
อืม
จะต้องเอาความเป็นธรรมแล้วคุณจะทำยังไงต่อไป
ต้อง ก็จะไปร้องขอความเป็นธรรมเอาหลักฐานเอาญาติพี่น้องอ่ะ
ต้องเอาให้ได้
ไป ต้องคิดว่าต้องเอาความเป็นธรรมให้ได้อยู่ที่ดูดีที่ของศาลนั่นแหละเพราะประกันมันไม่ยอมจ่ายเงิน
อืม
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 ประกันมันอ้างว่าประมาทซึ่งกันและกัน
ฮะ
อืม
เพราะนั้นพวกภาคเอกชนเนี่ยใช่ไหมต้องให้ความ
ครับ
ออกหมายถึงประกัน
เป็นธรรมด้วย
โอเค
ก็ได้ทีด้วยก็ไม่ชดใช้ค่าเสียหาย
ได้ที่ด้วยไม่ชดใช้เลย
เออโอ้อย่างนี้มัน
อะไรเลย
มันก็น่าจะเป็นอุทาหรณ์นะสำหรับคนที่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมาผมบอกเจ้าหน้าที่เนี่ยอย่าเป็นตราบาปให้กับคนที่คนจนๆที่ไม่มีสิทธิ์ทางสู้อะไรเก็บทางกฎหมายเนี่ย
ยุติธรรม ฮะ ครับ
นี่คือตราบาปให้เขา
ใช่
ให้คนบริสุทธิ์ต้องมาเสียชีวิต
นี่คือบทเรียนเลยนะฮะ
เขาเรียกความยุติธรรมแค่นั้นเองอ่ะ
อืม
ขอถามคำถามอีกคำถามหนึ่ง รู้สึกยังไงที่วันนี้การปฏิบัติการของคุณ
ภารกิจ
ภารกิจครั้งนี้นะคุณแล้วก็ทีมคุณ แต่คุณเป็นบุคคลมีชื่อเสียงอาจจะต้องถามคุณ
อ่า
ไม่สำเร็จไม่สามารถกู้ชีวิตคนได้
ล้มเหลวล่ะเอาง่าย
ผมหดหู่นะกับเหตุการณ์เมื่อวานที่เกิดขึ้นผมรู้สึกว่า เราช่วยเขาไม่ได้
ๆอืม
แล้วสิ่งที่เราตั้งใจคืออยากคือทุกครั้งที่เราไปเนี่ยคือหวังเลยคือว่า ความที่เขาตั้งใจจะมาฆ่าตัวตายเขาต้องล้มเหลวอันนั้นแล้วก็จะลงมาเพื่อเริ่มชีวิตใหม่
ครับ
ทุกครั้งที่ผ่านมาเป็นอย่างนั้นแต่วันนั้นน่ะ
อืม
มันไม่มีทางสามารถที่จะโน้มน้าวจิตใจเขาได้เลยถ้าผมได้ขึ้นไปคุยกับเขาตัวต่อตัวเห็นหน้ากันจับมือกันเนี้ยผมเชื่อเลยว่าเขาลงมาแน่นอน
เอาลงมาได้แน่
ค่ะ
แต่ผมไม่สามารถได้เลย
อืม
คุณตู่
คุณตายเหรอ
คุณตายก่อนคุณตายเราเหลือเวลา
ให้คุณตายก่อนคุณตายฮะ
ก็มีความรู้สึกว่าอยากให้คนที่คิดแบบนี้นะคะให้ดูเรื่องนี้ไว้เป็น
อีกประมาณไม่กี่นาทีนะฮะ
ครับ
อุทาหรณ์นะคะอยากจะบอกว่าปัญหาเนี่ยมันมีทางออกของมันแต่ขอให้ใช้ การแก้ปัญหาอย่างมีสติค่ะก็อยากจะฝากไว้แค่นี้
อืม
คุณตู่ครับจะสานต่อยังไงฮะ
ก็ทุกคนเขาให้ความร่วมมือดี
ครับ
นะมันนั้นตำรวจต้องดีทุกหน่วยงานได้ดีผมก็แตะกับคนตายว่าที่อกฮะบอกว่าสายันทุกคนจะช่วยเราทุกคนนะแต่บุญเรามีแค่นี้งานที่เราฝากพี่ไว้พี่จะสานต่อปุ๊บ
ฮะ
คุณตู่
อ่า
ขออะไรอย่างต่อหน้าท่านผู้ชมเลยไหมฮะ
ครับครับได้
เดี๋ยวเสร็จงานศพขอเอาญาติพี่น้องมานั่งหน่อย
ได้
ขอความกรุณา
รับปากเลย
อ่า
จริงๆรับปาก
เพราะว่า
ครับผม
นะฮะ
ผู้นี้จะเผาศพแล้วที่วัดบางนาวัดบางนาใน
โอเคเอาละฮะก็ถือว่าคดีนี้เนี่ยน่าจะเป็นคดีประวัติศาสตร์อย่างที่ทางคุณสายันได้พูดหรือเปล่านี่ผมไม่ทราบนะแต่แน่นอนฮะเรื่องราวเหล่านี้มันฝังอยู่ในใจคนไทยแน่นอนนะครับว่าความยุติธรรมอยู่ที่ไหนนะครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ที่เราต้องเอามาอาจจะเป็น case study เคสหนึ่งที่บอกว่าวันนี้ ค่าของคนมันน่าจะมีมากขึ้นแล้วล่ะฮะ
ถูกต้อง
วันนี้
ผู้นี้ฝากประชาชนไปเผาศพด้วยวัดบางนาใน 4 โมงเย็น
ครับ 4 โมงเย็นนะฮะวันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับพี่บินคุณตายพี่ตู่ติงลี่กราบขอบพระคุณมากครับ
โอเค ครับผมครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม
เอาละครับหมดเวลาแล้วครับกลับมาพบกับบอก10ครับท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้5 โมงเย็นทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้วันนี้พวกเราลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ